โอเคครับ เนื่องจากมีคน request ว่าเอ่อสอนแต่งภาพจากในมือถือได้ไหม ซึ่งผมคิดไปคิดมาแล้วก็ค่อนข้างจะตรงโจทย์ทุกวันนะครับ แต่งภาพใน iPad ได้ไหม แต่งภาพใน iPhone ได้ไหม หรือว่ามือถือ Android ได้ไหม โดยส่วนตัวของผมเนี่ย ผมจะแนะนำไปที่ Adobe Photoshop Express ตัวนี้นะครับ ปรับแต่งและสร้างภาพตัดแปะนะครับ โอเค ใครที่ตัวแอปนี้เนี่ยคือดีนะครับ รายละเอียด detail เยอะมาก แล้วก็เหมาะสำหรับทุกๆคนที่ถ่ายรูปแล้วแล้วมาแต่งภาพได้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในตัวในส่วนของหน้าแอปพลิเคชันนะครับ ในหน้าแอปพลิเคชันด้านซ้ายมือบนสุดจะเป็นลูกศรกากบาทนะครับ กากบาทเนี่ยคือเป็นการปิดโปรแกรมนะครับ ซ้ายมือบนสุดนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าผมจะสอนแค่คร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็ไปอย่างช้าๆนะครับ ตัวแรกเนี่ย คือผมเนี่ยเพิ่มภาพเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่ะ เนี่ยรูปภาพทั้งหมดแล้วก็กดเลือกรูปที่เราต้องการนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ หน้าต่างก็จะเป็นด้านขวามือคือส่งออกคือเหมือนการเซฟภาพครับ หลังจากที่เราแต่งภาพเสร็จแล้ว แล้วก็คือกดกดส่งออกนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้หน้าอันแรกคือเป็นอะไรบ้างนะครับ ลองดูมาซ้ายมือด้านล่างนะครับ ซ้ายมือด้านล่างจะเป็นวงกลมสามวงนะครับ ผมจะขอเรียกตรงนี้เนี่ยว่าเป็นฟิลเตอร์แล้วกันนะครับ ฟิลเตอร์จะเป็นลักษณะเหมือนไอเอ่อฟิลเตอร์ของ ไอ จี นะครับ ลองดูนะครับ จะมีให้เลือกตั้งแต่ปกติก็คือ normal นะครับ กดต่อไปมีชีวิตชีวา สีมันก็จะสดขึ้น feel ฤดูใบไม้ร่วงก็จะจืดๆหน่อย ถ้าสมมุติว่าเราเลือกกดที่คำว่าฤดูร้อนนะครับ ฤดูร้อนเนี่ยคำว่าฤดูร้อนก็คือเป็นการมันจะเป็นโทนสีเหลืองนะครับ โทนสีเหลืองคือสว่างสว่างอุ่นๆ ฤดูหนาวก็จะเป็นสีฟ้าครับ คือจะบ่งบอกเลยว่าภาพเป็นสีฟ้า จะเป็นแบบว่าบ่งบอกอะครับ ถึงความหนาวเย็นก็คือสีฟ้า อ่า มีอะไรมั่ง มีสลับสี เนี่ยแหละครับ พาสเทล ก็จะสดใส เนี่ยครับ ในน้ำก็จะเหมือนแบบว่าเรามองผ่านน้ำอะครับ หมอก หมอกก็ตามตัวเลยครับ แสงแวววาว คือฟิลเตอร์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมาก เยอะมากๆนะครับ เนี่ยลองดูลองเล่นกันดูนะครับ ก็จะเลื่อนไปเป็นมีเสน่ห์ เราจะเลือกได้เลือกตัวที่กดจิ้มตรงนี้ กับเลือกหัวข้อข้างบนนะครับคำว่าปกติ ฟรี มีเสน่ห์ มันก็จะไปอยู่ในในส่วนที่หัวข้อนะครับ ที่เขาจัดเอาไว้ สมดุลแสงขาว อย่างเงี้ยครับ ขาวดำนี่คืออย่างที่เห็นแล้วครับ กดเข้าไปที่ขาวดำแบบไหนแบบจางนะครับ แบบ หกสิบ หกสิบ เอ็กซ์ หกสิบ เอ็กซ์ ที วี Gap เนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนภาพซ่าเหมือนสมัยก่อนนะครับ ที่เป็นทีวีจอขาวดำนะครับ มันจะเรียกว่า noise เยอะนะครับ ภาพขาวดำแบบความเปรียบเปรียบต่างสูง เปรียบต่างก็คือ contrast นั่นเองนะครับ ที่เมื่อวานผมได้สอนไป รูเข็มก็คือแบบสมัยก่อนเลยครับ ซีเปีย แสงสีต่างๆนะครับ ทีนี้เราเข้ามาดูที่ภาพ portrait นะครับ ตามหัวข้อเลยครับ portrait ก็จะสดใสนะครับ วินเทจก็เหมือนฟิล์มเลยครับผม สาม ดี นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นในแอปพลิเคชันที่ Photoshop Express นะครับ ส่งมาให้เราอยู่แล้วเพื่อให้แบบว่าใช้งานได้ง่ายนะครับ ธรรมชาติแบบสาดกระเซ็น แล้วก็ โอโทนเนี่ย duotone ก็คือตามตามสีเลยครับ มีให้เลือกอ่ะสีเหลืองเป็นยังไงนะครับ อาร์ จี บี ก็คือแบบว่าแยกสีอะครับ หน้าผมก็จะประหลาดไปเลยนะครับ สีม่วงเป็นโทนมาเจนต้าก็จะเป็นม่วงชมพูหมดเลย สีเขียว เผื่อใครอยากได้รูปแปลกๆนะครับ ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันฟรี แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากนะครับ นี่เป็นเพียงแค่เริ่มต้นนะครับ เนี่ย มีสีม่วง สีแดงนะครับ สีน้ำเงินอมเขียว เนี่ยแหละครับ ใครที่อยากได้สีแปลกๆไม่เหมือนกันเอาไว้ใช้ขึ้นบนรูปโปรไฟล์อย่างเงี้ยครับ มีให้ท่านเลือกอย่างเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเลือกสีเขียวอ่อน แล้วเราต้องการจะย้อนกลับ ย้อนกลับก็คือให้จิ้มลูกศรด้านด้านบนซ้ายมือนะครับ ตัวนี้ ก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม โอเคไหม ทันหรือไม่ทันบอกนะครับ ทีนี้เรามาดูที่เบต้าครับ เบต้าคืออะไร เบต้าผมจะเรียกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์พิเศษแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือเห็นทั่วไปอยู่แล้วนะครับ จะมี <laughs> เอฟเฟกต์ต่างๆให้เลือกใช้เลยนะครับ นี่ดู มีพระอาทิตย์บ้าง มีแสงสาดลงมาบ้าง เป็นเหมือนแบบว่า เหมือนดาราฮอลลีวูดอย่างนี้นะครับ แสงสามดวง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้างบนก็คือเหมือนกันครับ มีให้เลือกตามหัวข้อ grunge bokeh ก็คือจะเป็นเหมือนเป็นแบบว่าลูกวงกลมจางๆอะครับผม bokeh เห็นไหม หยดน้ำฝน เนี่ยครับ เหมือนเป็นเกาะอ่าเป็นเอฟเฟกต์จางๆมาทับหน้าเราอีกทีหนึ่งนะครับ ใครอยากได้แบบไหนก็ลองเลือกเอานะครับ เห็นตัวตรงกลางไหมครับ ด้านซ้ายตรงที่เป็นขีด volume ซ้ายขวามือด้านซ้ายก็คือจะจาง คือเอฟเฟกต์เนี่ยจะติดมานิดเดียวนะครับ ถ้าเป็นเอฟเฟกต์เยอะแล้วก็คือดึงไปด้านขวาครับ เพื่อให้มันชัดเยอะนะครับ เห็นไหม ดึงไปด้านขวามือ ความชัดก็จะเยอะนะครับ กระดาษอย่างนี้ เป็นพื้นผิวแบบลักษณะกระดาษนะครับ ต่างๆ เห็นไหม พอกดไปก็จะเปลี่ยนไปด้วย จริงๆมันยังมีแอปพลิเคชันอีกเยอะนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยสำหรับผมคือทำได้เยอะค่อนข้างพอสมควร ใครที่อยากให้ผมแนะนำเรื่องอื่น เรื่องแอปพลิเคชันหรืออะไรมาก็บอกได้นะครับ นี่สีน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ลองดูนะครับ อ่าทีนี้ ทีนี้ในการตัดภาพ โอเค หลายคนอาจจะสงสัยว่าตัดภาพมีความสำคัญอย่างไรนะครับ การตัดภาพเนี่ยมีผลมากครับ ยกตัวอย่างนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นที่ผมกดสีน้ำเงินด้านซ้ายมือด้านล่างเนี่ย ขนาดแบบอิสระ ขนาดแบบอิสระคืออะไร ให้กดที่มุมนะครับ มันจะสามารถยืดหดได้ตามเอ่อยืด หด ภาพที่เราจะตัดเนี่ยได้ตามใจของเราเลยเห็นไหม ผมจะเรียกว่า แนวนอนและแนวตั้งนะครับ หรือบางคนก็โดยส่วนไปเขาโดยส่วนมากเขาจะเรียกว่าด้านกว้างและด้านยาวนะครับ หรือว่าจะเรียกแนวตั้งแนวนอนก็ได้เหมือนกันนะครับ คือตัดตามใจเรานะครับ นี่ลองดูนะครับ เห็นไหม แล้วเราก็คือตดกดกดที่ตัวภาพโยกซ้ายขวาได้นะครับ เป็นเรื่องปกติ ว่าเราอยากให้อยู่ตรงไหน อันนี้เป็นต้น ทีนี้มาดูตัวต่อมาครับ ต้นฉบับ ต้นฉบับคืออะไร ต้นฉบับตัวนี้เนี่ย คือคุณถ่ายรูปมาแบบไหน ภาพ ตัวต้นฉบับที่เราเลือกในการตัดรูป ผมจะเรียกว่า crop รูปแล้วกันนะครับ การ crop รูป ก็จะ เป็นเหมือนต้นฉบับครับ ไซส์มันจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย เห็นไหมครับ เหมือนต้นต้นฉบับที่เราถ่ายมานะครับ นี่แล้วก็โยกกดที่ตัวภาพแล้วก็โยกซ้ายขวาว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ อืม ทีนี้เรามาดูตัวที่สองครับ อุปกรณ์ เห็นไหมครับ อันที่สองเป็นต้นฉบับ อันที่สองเป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์คืออะไร อุปกรณ์คือมือถือที่เราใช้ทุกวันนั่นเองนะครับ หมายความว่า crop หรือตัดภาพ ก็จะ crop ตามแนวมือถือนะครับ เป็นแนวตั้ง เป็นแนวตั้งนั่นเองนะครับผม เห็นไหม นี่ อย่างนี้เป็นต้น เห็นไหม ส่วนอันต่อไปครับ เมื่อกี้ต้นฉบับเป็นแนวนอนไปแล้วนะครับ อุปกรณ์เป็นแนวตั้ง ส่วนอันต่อมาเนี่ยคำว่าหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย หนึ่งต่อหนึ่งคืออะไร หนึ่งต่อหนึ่งก็คือ กว้างและสูง กว้างและสูงคือ เท่ากันครับ ก็คือหมายความว่าเราจะตัดรูปหรือ crop รูปเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับผม โอเคเนาะ นี่ แล้วก็กดที่มุม ซ้ายมือขวามือย่อได้ตามที่เราต้องการนะครับ ตัวโปรแกรมนี้แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยใช้ไม่ยากเลย Photoshop Express นะครับ อ่า ทีนี้ใครที่ใช้สื่อโซเชียลนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือสะดวกมากๆ จะมีให้เลือกเลย สมมุติว่าผมกดอันนี้ คำว่าโฆษณา Facebook โฆโฆษณา Facebook คืออะไร คือคุณสามารถตัดรูป เป็นไซส์โฆษณา Facebook แล้วพอเซฟออกมา คุณสามารถเข้าที่ Facebook แล้วอัพรูปที่เราใช้ตัวนี้ตัดออกมาเนี่ย มันจะพอดีกับในไซส์ของโฆษณาบน Facebook นะครับ ตัวนี้ใช้ง่ายมากๆ ตัวต่อมานะครับ Cover Profile Facebook Cover Profile Facebook คืออะไร ผมจะอธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับ คือหน้าปก Facebook นั่นเอง หน้าปก Facebook ที่เราใช้เนี่ย ด้านบนสุดเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ย เห็นปะด้านบนที่เป็นซ้ายขวาเป็นรูป รูปเหนือโปรไฟล์เนี่ยแหละครับ อันนี้นั่นแหละครับ คือหน้าปก โปรไฟล์ Facebook โปรไฟล์หรือ cover เหมือนกันครับ cover นะครับนี่แหละ ถ้าเราตัดไปก็คือ สามารถอัพแล้วก็พอดีขนาดนะครับ กับทาง Facebook ได้เลย โอเคไหม ลองไปทดลองใช้ดูนะครับ เราไปดูที่ตัวต่อไปครับ cover event event ก็คือเอาไว้ คล้ายๆสำหรับกลุ่มนะครับ กลุ่มที่เราตั้งต่างๆนะครับผม เนี่ยสังเกตดูจะมี cover profile Facebook ก็คือตัวนี้คือโปรไฟล์ของเรา cover event แล้วก็ cover หน้า Facebook นะครับ cover หน้า Facebook ก็ลองไปใช้ดูครับ มันจะมีทั้งในหน้าเพจ ในหน้ากลุ่มนะครับ อันต่อมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อันตัวนี้เนี่ยคือสักครู่นะครับ โปรไฟล์ Facebook ก็คือเราถ่ายรูปมาเสร็จ เราอยากให้มันพอดีเลย พอดีในหน้าโปรไฟล์ Facebook นะครับ แล้วก็คือกดที่ตัวนี้ แล้วก็กดส่งออกครับ มันก็จะตัดเป็นรูปหน้าของเรานะครับ หรือว่าใครที่ใช้ Instagram เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน โพสต์ Twitter นะครับ ตัวนี้เนี่ย พอคุณตัดรูปเสร็จหรือ crop รูปเสร็จ ก็จะสามารถอัปเดตได้เลยในนั้น ตัวนี้แหละครับ Pinterest Pinterest เนี่ย คนอื่นอาจจะลองลองกดเข้ามานะครับ ว่ารู้จัก Pinterest ไหม ในนั้นเนี่ยจะมีไอเดียบนนั้นได้เลย ใครที่ต้องการอยากให้ผมแนะนำเรื่อง Pinterest หรือเรื่องคู่สีที่แบบว่าสามารถดูบนอินเทอร์เน็ตได้ยังไงบ้างลองบอกมานะครับ เพราะว่าการใช้สีโทนสีเนี่ยสำคัญมากในการทำงานนะครับโอเค ต่อไปคือการทำหน้าปก Channel ของเฟซเอ่อของ YouTube หน้าปก Channel ของ YouTube เหมือนกันเลยครับ เวลาเราเปิดช่องนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปด้านบนจะมีอยู่ นี่ เดี๋ยวผมให้ดู YouTube นะครับ สมมุติว่าเข้าไปฟึบช่องของคุณนะครับ เราก็จะเห็นด้านบนเห็นไหมครับ ด้านบนที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านบนเนี่ยแหละครับ ตัวนี้เนี่ยคือเราครอปรูปหรือตัดภาพจากในนั้นแล้วคือสามารถอัพบนนี้ได้เลย โอเคไหม มีเยอะครับ ส่วน หกต่อสี่ สี่ต่อหก เนี่ย คือเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนเลยครับผม แล้วก็อันสุดท้ายก็คือบวกการตั้งค่ากำหนดเองนะครับ แต่ที่ผมจะเน้นจริงๆเนี่ย ผมอยากผมจะแนะนำตัวนี้มากกว่า คือการปรับเองเนี่ย ถ้าคุณถ่ายรูปมาแล้วแสงสว่างบ้าง หรือว่าแสงมันมืดบ้าง แต่จริงๆผมแนะนำว่าให้ถ่าย เอ่อ มืดกว่านิดนึง เพราะว่าถ้ามืดกว่าเนี่ยเรายังเพิ่มแสงได้นะครับ แต่ถ้ามันสว่างจ้าจัดเนี่ย หรือว่าแสงขาวที่เราถ่ายรูปมาในมือถือมันสว่างเกินไปเนี่ย ผมแนะนำเลยครับว่ามันจะดึงความสว่างลงมายากมากนะครับ โอเค มาดูต่อเลยว่าการ การแก้ไขอันแรกคือจะมีให้เลือกเยอะเลยครับ โดยส่วนมากปกติเนี่ยผมจะใช้แค่ สี่ถึงห้า ตัวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้เยอะมาก การปรับความคมชัดนะครับ คนอื่นอาจจะไม่เห็นถึงความต่างนะครับ เพราะว่าภาพนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะอะ ผมปรับ ลดน้อย ลดน้อยใครที่ถ่ายแล้วมาเป็นเม็ดๆเนี่ยแหละครับ พอดึงไปนะครับ น้อยสี ลอง ลองเอามาเล่นดูนะครับ ตัวที่ผมจะใช้ก็ความเปลี่ยนต่างก็คือคอนทราสต์นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลย ถ้าไปทางซ้าย ดึงไปทางซ้ายภาพมันจะนวลๆครับ เห็นไหม เห็นความต่างของสีไหม พอดึงไปด้านขวาเนี่ยคอนทราสต์ก็จะจัดขึ้นหมายถึงว่าตัวที่เป็นสีดำกับสีขาวเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากขึ้น เรียกว่าความแตกต่างหรือว่าความแตกต่างแล้วกันคอนทราสต์นะครับ เห็นไหม ผมจะคอนทราสต์จัดนิดนึงนะครับผม ต่อไปไฮไลท์ ไฮไลท์คืออะไรนะครับ ตรงส่วนที่มันสว่างเนี่ยเราก็จะเร่งให้มันสว่างมากขึ้น เห็นไหม ไปด้านซ้ายนะครับ ก็จะมืด แต่เป็นแค่เฉพาะโทนสีขาวนะครับ คือมันจะปรับแค่สีขาว ความสว่างสีขาวเท่านั้นนะครับ เห็นไหม สีดำก็จะได้ไม่ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากนะครับ เลือกแค่เฉพาะโทนสีขาวนะครับ เงา เงาเนี่ยสำคัญมาก ดูด้านหลังนะครับ ถ้าผมดึงไปด้านขวาเนี่ย จะทำให้เงาสว่างมากขึ้น ดึงไปด้านซ้าย เห็นไหมครับ ฉากด้านหลังที่ผมถ่ายออกมา เป็นสีดำ มันจะมืดมากขึ้น มันจะทำให้ตัว subject คือตัวผมเนี่ยเด่นมากขึ้น เห็นไหม ลากไปด้านซ้าย ลากไปด้านขวา ที่ผมต้องการสอนเนี่ย ต้องลองฝึกแต่งกันดูนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงคือ inbox มาถามได้หรือว่าถามในกลุ่มได้เลย โอเค ทีนี้มาดูสีดำครับ ตัวนี้ก็จะปรับแค่เฉพาะสีดำอย่างเดียว เห็นไหม Shadow คือเงานะครับ สีดำก็คือ black นั่นเอง เห็นไหม มืดลงนะครับ อุณหภูมิสี อุณหภูมิสีเนี่ย ถ้าเรียกใน Photoshop จะเรียกว่า เดี๋ยวก่อนนะ อุณหภูมิสีแล้วกัน นั่นแหละ ถ้าเป็นในถ่ายรูปเขาจะเรียกว่าเคลวิน อันนั้นขอไม่พูดถึงแล้วกัน ดึงไปด้านซ้าย สีจะออกเป็นสีฟ้านะครับ ดึงไปด้านขวา โทนอื่น โทนอุ่นๆ ก็จะเพิ่มมากขึ้น เห็นไหม ส่วนมากถ้าเราปรับเนี่ย ผมแนะนำว่าปรับทีละนิด ภาพอันไหนที่คุณถ่ายมาเหลืองเนี่ย คุณก็ดึงไปทางด้านซ้าย เห็นไหม สีมันก็จะตรงมากขึ้นนะครับ ผมอยากได้สีนี้แล้วกัน โอเค มีให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายครับ ความอิ่มตัว ก็ลองปรับดูครับ ความอิ่มตัวก็คือดึงเร่งสีขึ้นมานะครับ เห็นไหม ถ้าดึงไปด้านซ้ายมันก็จะจืดลง ผมอยากได้สีที่มันเพิ่มมากขึ้นดึงขึ้นมา เห็นไหม มันก็จะดึงสีให้เข้มขึ้นนะครับ สีโดยรวมของทั้งภาพ การแยกโทนสีเนี่ย แล้วแต่เลยครับ แต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เห็นไหม เอาตัวด้านขวาเนี่ย ก็เหมือนตัวฟิลเตอร์เมื่อกี้ครับ ว่าคุณอยากได้อะไร เห็นไหม ดึงไปสีไหนก็รูปของเราก็จะเป็นสีนั้น สังเกตดูนะครับ เหมือนย้อมสีไปเลย แล้วพอเสร็จแล้วตัวตรงกลางเราอยากเร่งสีก็คือ ดึงเร่งขึ้นมาเห็นไหม เป็นสีม่วงเลย อ่ะลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้ อ่ะสีเหลืองกลายเป็นฮักเลยนะครับ แม่ ยังกล้ายิงมุกนะ โอเคครับ ผมกดคืน เบอร์ เบอร์คืออะไร สังเกตดูนะครับ ผมต้องการให้หน้าผมชัดแล้วก็ส่วนอื่นเบลอร์ เบลอขึ้นนะครับ ลองเล่นดูครับตัวนี้ ดึงด้านขวาครับ สุดเลย เห็นไหม ชัดแค่เฉพาะดวงตาจุดอื่นคือเบลอหมดนะครับ กดจิ้มทีนึง แล้วก็ดึงลูกศรเอาโอเค เมื่อกี้เรามาถึงเบอร์นะครับ ครอปไปแล้วมาที่เบอร์ เห็นไหม ลองเล่นดูนะครับ เบลอร์ แยกโทนสีไปแล้วเบลอ แล้วก็ขอบมืดครับ ขอบมืดคืออะไร เห็นไหมครับ ขอบมืด ก็ไปจบที่เบลอแล้วกันนะครับผม โอเค ขอบมืดก็ผมส่วนมากจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ที่ทุกคนเนี่ย คือถ้าเป็นใน Photoshop เนี่ย เขาจะเรียกว่าการ retouch เรื่องเบื้องต้นนะครับ ก็คือลบสิวหรือแผลเป็น ถ้าต้องการซูมเข้าไปก็คือใช้สองนิ้วกดครับ แล้วก็ถ่างออกมานะครับ เป็นเรื่องปกติ สมมุติว่าผมต้องการให้ลองดูนะครับ ตัวตรงกลางเนี่ย ซ้ายขวาเราปรับไปมันจะเป็นวงกว้างและวงเล็กนะครับ ผมจะใช้วงเล็กค่อยๆแต่งนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ระดับสี่แล้วกัน พอเสร็จแล้วเห็นตรงรอยตีนกาแล้วกันอะ <laughs> รอยตีนกา กดจึ๊บ จึ๊บ มันจะลดรอยตีนกา ลบสิวทุกอย่างออกนะครับ เห็นไหม ลองดู เห็นไหม เป็นแอปพื้นฐานที่ผู้หญิงทุกคนต้องทราบนะครับ อันนี้ มันจะทำให้คุณหน้าไบรท์ขึ้น อ่ะ ผมมีรอยแผลเป็นตรงนี้ กดจึ๊กทีนึง เห็นไหม มันก็จะหายไปนะครับ อ่ะ ลบรอยตีนกาก่อน น่าจะได้ใสๆนะครับ เห็นไหม กดทีละนิดนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือต้องค่อยๆทำนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราลบผิด กดลูกศรย้อนกลับโค้งข้างบนนะครับ เห็นไหม ค่อยๆแต่งครับ ค่อยๆทำไป อยากได้หน้าสวยใส อะไรแบบนี้ ก็ไว้ค่อยๆทำนะครับ เห็นไหม อ่ะ เงาตรงนี้เข้มไป อยากให้หน้าใบๆนะครับ จิ้ม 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 เป็นไง หน้าดูเด็กลงแล้วนะครับ ตอนนี้ของผม เอ๊ะ ตรงนี้แบบว่า อ่ะ โอเค โอเค นี่แหละ อย่าใช้วงใหญ่นะครับ วงใหญ่มันจะทำให้แบบว่า อ่ะ ถ้าสมมติว่ากดวงใหญ่ ฟึบ หน้าเละเลย เห็นไหมครับ กดย้อนกลับครับ ส่วนที่เป็นรูปตาก็คือตาแดง ใครที่ถ่ายย้อนแสงมาตอนกลางคืนแล้วตาแดงก็คือใช้ตัวนี้นะครับ เห็นตามใช้ตามนี้เลยครับ ตาเราแดงก็คือแกะ เอ่อ กดแตะไปเพื่อแก้ไขนะครับ อันนี้อันสุดท้ายก็คือเป็นรูปแบบตัวอักษรนะครับ เห็นไหม แต่ส่วนมากฟอนต์ที่จะมีให้เลือกเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษเยอะกว่า ใคร อันนี้คือมีให้ครบเลยครับ ภายในอันเดียว นี่เลย เห็นไหม ฟอนต์ก็คือจะตามที่มีนะครับ นี่ ลองเลือกดู แค่นี้คุณก็สามารถทำ เอ่อ คำพูดหรือวลีที่คนอื่นเขาชอบแชร์กันได้ง่ายๆแล้วนะครับ บนอินเทอร์เน็ต นี่ รูปแบบสีอักษร ต้องรอนานหน่อยนะครับ เอาเป็นวงกลมสิ อ่ะ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายบนคือการเปลี่ยนคำพูด นี่นะครับ ผมพิมพ์ว่าน่ารักไหม แล้วกัน น่ารักไหม เห็นไหม ด้านขวากากบาทก็คือปิดตัวนี้ไปนะครับ ไม่เอา เห็นไหม ด้านซ้ายคือการหมุนข้อความนะครับ ซ้ายล่าง หมุนข้อความ ส่วนด้านขวาล่างที่เป็นลูกศรซ้ายและขวานี่คือการเพิ่มขนาดและย่อขนาดนะครับ เห็นไหม ขอตัวที่มันง่ายๆหน่อยดีกว่า อืม ตัวนี้ เข้มแข็ง เข้มแข็ง เข้มแข็งและเกรี้ยวกราดนะครับ รูปแบบอักษรมีให้เลือกหลากหลายครับ การจัดตำแหน่ง ต้องรอโหลดแป๊บนึงเพราะว่าข้อมูลมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวนี้ใครที่มือถือแรงกว่าของผมนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นพวก ตกแต่งต่างๆ เป็นรูปหัวใจอะไรอย่างนี้ ใครที่มาสายนี้ก็อยากให้มันคลิกขู่ก็เลือกตรงที่เขามีให้มาเลยนะครับ อ่า อันสุดท้ายก็จะเป็นมีให้เลือกครับ ขอบอยากได้ขอบแบบไหน ขอบมืด ขอบบาง นี่ เห็นไหม การที่มีขอบตัดเนี่ย เวลาคุณไปลงสื่อโซเชียลเนี่ย มันจะทำให้ภาพคุณเด่นมากขึ้นนะครับ เห็นไหม วงกลมอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นแบบว่าถ่ายเป็น ตัดบนล่าง มีส่วนทำให้คนอื่นเห็นภาพของคุณได้ ดีและ ชัดเจนมากขึ้นนะครับ กรอบเนี่ย ช่วยได้ขอบ แล้วก็กรอบ มีให้เลือกมากมายนะครับ ตัวแอปตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะสะดวกสบาย เรียกว่าสบายเลยแหละ มีให้คุณมาแล้วอะ่ะ อืม โอเค สมมติว่าผมได้แล้ว ตัวนี้ หาเลือกดีๆหน่อยดีกว่า ขอบฟุ้งแล้วกัน อืม เข้มแข็งแล้วเลือกก็พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ กดคำว่าส่งออกครับ เสร็จแล้วก็บันทึกไปยังแกลเลอรี่นะครับ พอกดตรงนี้จะมีให้เลือกลายน้ำด้วยครับ ว่าคุณอยากได้แบบไหน ถ้าไม่ต้องการมีก็กดอันซ้ายสุด แล้วกดบันทึกไปยังแกลเลอรี่ ทีนี้ คุณก็จะได้ภาพที่สามารถเอาไปใช้ในสื่อโซเชียลได้แล้วนะครับ นี่เลย เห็นไหม โอเค ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรอยากรู้เรื่องอะไรอยาก เอ่อให้ผมช่วยเหลืออะไรนะครับ จะให้ทำนู่นทำนี่หรือว่า อะไรก็ inbox มา เพราะว่า เอ่อ ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ก็ ถามมาแล้วกันนะครับผมอ๋อแล้วก็ผมจะมีข้อมูลอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะครับ มีเรื่อยๆแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ผมคิดว่า สาม วันเนี่ยมันน้อยไปมาก ยังไงไว้เจอกันคลิปต่อไปอาจจะอัปเดต สัปดาห์ละครั้งหรือสองครั้งนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกัน